รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้กลับมาพบกับท่านอีกเช่นเคย เนื่องด้วยสุขภาพไม่ค่อยอำนวย ได้ห่างเหินไปหลายวัน เพราะว่าไอ แล้วก็ ไม่สะดวก ต่อการที่จะมากล่าวคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ญาติโยมได้รับฟัง ช่วงนี้อาการนั้นก็ดีขึ้นนะซึ่ง เป็นเรื่องของ หลักสัจธรรมที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่า เพราะเรามีการเกิดขึ้นแล้วจึงมีความแก่ความเจ็บ และก็ความตาย ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้น อันนี้ก็คือพูดถึงกรรมตัวเรานี้แหละเป็นกรรมเก่า เมื่อเราได้กรรม มาจากการที่เราไม่รู้จัก อวิชชา เป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกเราก็เลย เกิดมา เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บและในที่สุดก็ต้องตาย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องสัจธรรม วันนี้นะอยากจะพาท่านมาศึกษา ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจากหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่หนึ่ง ตรัสไว้ตอนหนึ่งเรื่องของการพ้นทุกข์เพราะไม่เพลินในธาตุ เราทั้งหลายเนี่ย ก็บ่นกันว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์ ให้เราทั้งหลายนั้นรู้จักทุกข์หรือยังเพราะพุทธเจ้าทรงสอนแต่เรื่องทุกข์ และทางพ้นจากทุกข์หรือทางออกจากทุกข์ เราก็ไม่ค่อยได้ศึกษากันอย่างจริงจังในเรื่องนี้ เราศึกษาแต่เรื่องทุกข์ หรือเรื่องที่มันวนอยู่กับทุกข์ แต่ของพุทธเจ้าศึกษาเรื่องทุกข์แล้วก็หาวิธีออกจากทุกข์จากสิ่งนั้นๆได้ ในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดย่อมเพลินย่อมไม่เพลินในทะใน ย่อมไม่เพลินกระธาตุดินธาตุดินก็ปฐวีเนี่ยธาตุดิน กระธาตุน้ำอาโปเนี่ยธาตุน้ำ กระธาตุไฟคือเตโช กระธาตุลม วาโย ผู้นั้นย่อมชื่อว่า ไม่เพลินในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดย่อมไม่เพลินในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวผู้นั้นว่าเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากทุกข์ ดังนี้แล นะ หมายความว่า ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ท่านผู้รับชมทั้งหลายมันอยู่ที่เราเพลิน เนี่ยเราเพลินอยู่กับสิ่งนั้น แล้วมันก็จะเกิดเป็นความทุกข์ขึ้น ในเรื่องนี้พระองค์ทรงอธิบายไว้มากมาย ความเพลินน่ะ มันเป็นทุกข์ โยมสังเกตดูสิคนบางคนเพลินดูหนังดูละคร เพลินอยู่กับการงานเพลินอยู่กับการแสวงหาเงินทอง เพลินอยู่กับ กับชีวิตที่ว่ายังไม่ป่วยไม่ไข้ใช่ไหมก็เพลิน เพลินสนุกสนาน อยู่กับเรื่องกามเรื่องเพศเพลินสนุกสนาน อยู่กับบุตรกับหลานอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้เป็นความเพลินหมดเลย แต่ความเพลินเหล่านั้นมันมีความทุกข์ เป็นเหยื่อล่อเป็นตัวดักล่อไว้เนี่ยฮะ นะพระเจ้าว่าเนี่ยเมื่อเราเพลินเราก็จะเป็นทุกข์ นั้นสรุปความง่ายๆก็คือเมื่อเราเข้าใจดินน้ำไฟลม อย่างถูกต้องแล้วก็ใช้ดินน้ำไฟลมอย่างมีสติ ว่าสักวันหนึ่งดินน้ำไฟลมจะต้องจากกัน ไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีบุคคลตัวตนอีกต่อไป ขณะนี้ที่เรายังมีการปรุงตัวของดินน้ำไฟลมอยู่ ก็ต้องรู้ชัดว่าดินน้ำไฟลมนั้นเป็นของแตกสลาย ถ้าเข้าใจอย่างนี้เราก็จะไม่เพลินอยู่กับสิ่งที่มันมี เมื่อเราไม่เพลินอยู่กับสิ่งที่มันมีเนี่ย <coughs> พุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ผู้นั้นชื่อว่าย่อมละความพอใจ ปรากฏว่าความเพลินเนี่ยโยม มันมีตัวพอใจอยู่ในนั้น ไม่รู้ว่าพอใจในการกินการอยู่การนอนการดูการเล่นการฟังการอะไรต่างมันมีความพอใจพอพอใจแล้วก็เพลินสยบมัวเมาอยู่ตรงนั้นเห็นไหมฮะ <coughs> ฉะนั้นเมื่อเราวางความเพลินเมื่อไหร่ก็พ้นทุกข์อย่างเงี้ย รวมไปถึงวางความเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ รวมไปถึงความเพลินในขันธ์ทั้งห้า ถ้าเราละออกไปได้เราจะพ้นทุกข์เลย แต่ทุกวันนี้ที่เราละไม่ได้เพราะเรายังคิดว่า ยังมีเราอยู่ มันจะมีเราสักกี่ปีอีกสักกี่ปีอย่างตอนนี้อาตมาก็หกสิบกว่าปี เราจะมีเราอีกสักกี่ปีอีกหน่อยก็เป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟ เป็นลมกลับไปสู่สภาพเดิมอย่างเงี้ย <coughs> เมื่อเราเข้าใจเราหัดปล่อยวางอย่างนี้เราจะพ้นทุกข์ นะ และเมื่อละความพอใจตัณหาคือความอยากก็จะถูกละไปด้วย แต่ถ้าตราบใดเรายังไม่ละความเพลินยังไม่ละความพอใจตัณหาก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน <coughs> เพราะตัณหาคือความทะยานอยาก อยากมีอยากเป็นไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งหมดอะ แต่ในที่สุดกลไกของธรรมชาตินี้ก็ไม่ได้ยกเว้นหรือ ลดหย่อนให้กับใคร เพราะใครก็ตามเกิดขึ้นมาแล้วก็ย่อมแก่ย่อมเจ็บย่อมตาย เป็นไปตามสภาพอย่างนี้นะฮะ นั้นผู้เจ้าทรงเห็นกลไกอย่างนี้ก็จึงบอกกับหมู่ สาวกกับอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายว่า วางความพอใจเนี่ยพ้นทุกข์ ไม่ว่าเราจะทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงทุกข์ในความเจ็บป่วยทุกข์เพราะ ยากจนทุกข์เพราะแดดเพราะร้อนเพราะหนาวทุกข์เพราะเป็นโรคเป็นภัยทุกข์อะไรก็ตามวางความพอใจนะก็พ้นทุกข์ นี่ใจความสำคัญของการออกจากทุกข์อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงการละความพอใจก็พ้นทุกข์ รู้อยู่เห็นอยู่เข้าใจอยู่ แต่ไม่ได้เอาจิตมโนวิญญาณไปยึดถือว่าเป็นเราอยู่ตรงนั้น ก็เหมือนกับการป่วยไข้เนี่ยท่านผู้รับชมทั้งหลายถ้าเราเอาสติไปอยู่กับลม เราก็รู้อยู่เห็นอยู่ว่ากายนี้มันเจ็บมันปวดแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเราเจ็บปวด มีสติอยู่กับลมอยู่เสมอ อาการเจ็บปวดก็ไม่ค่อยปรากฏในจิตมโนวิญญาณเรา ถึงมันจะอยู่กับตัวเราแต่ก็ก็ไม่รู้ หรือรู้ก็สักว่ารู้ เรื่องนี้แหละท่านผู้รับชมทั้งหลาย เนี่ยวิธีออกจากทุกข์ก็คือละความพอใจ วางสิ่งทั้งหลายนั้นเป็นสักว่าเนี่ย ท่านทรงอุปมาไว้หลายเรื่องอย่างเช่น ภิกษุเจริญอานาปานสติมาดีพอเจริญสติ สัมปชัญญะมาดีพอก็เหมือนกับชาวนา สมัยที่เขาเลี้ยง <coughs> เกี่ยวข้าวออกไปแล้ว เขาก็เอาโคไปปล่อยในนา แล้วก็เพียงชำเลืองตาดูเท่านั้น ก็ไม่ต้องไปนั่งเฝ้าจ้องดูโคทั้งวัน ฉันใดก็ฉะนั้นเมื่อภาวนาจิตดีแล้วเราก็เพียงแค่ชำเลืองดู ทุกเหมือนกันที่เกิดขึ้นกับ กายใจเราเขาก็เพียงชำเลืองดู ไม่มีเราว่าเป็นทุกข์อยู่ตรงนั้นเพราะทุกข์นี้เป็นทุกขสัจ มันเป็นความจริงอยู่แล้ว <coughs> ใครเกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บ และในที่สุดก็ต้องตายต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เพราะนั่นมันเป็นกรรมมาตั้งแต่เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายญาติโยมผู้รับฟังทุกท่าน มีความจำเป็นฝึกปล่อยวางเรื่องอย่างนี้แหละ ถ้าเราไม่ปล่อยวางใครเป็นทุนทุกข์กับตัวเราเนี่ยทุกข์เมื่อทุกข์แล้วทำไงล่ะ สัมปรายภพข้างหน้าก็ต้องได้นู่นน่ะสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก เปรตวิสัยเพราะว่าจิตทุกข์จิตวุ่นวายก่อนที่จะละสังขาร พุทธเจ้าว่ามีทุกขติเป็นที่ไปเป็นที่หวังอย่างเงี้ย นั้นเราก็เอาจิตมาอยู่กับลมอยู่กับกายนี่แหละ ฉะนั้นพระเจ้าทรงสอนว่าเมื่อจิตอยู่กับลมอยู่กับกายได้ดีแล้ว จะพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย เพราะจิตอยู่กับลม อยู่กับกายมันไม่ได้พอใจกับลมหรือไม่ได้พอใจกับกาย ถึงมันจะมีความพอใจแต่มันก็รวดเร็วมากเพราะว่าจิตอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยมันดับเร็ว มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปปรุงแต่งว่ามันดีหรือไม่ดีเห็นไหมฮะ <coughs> นี่แหละวิธีพ้นทุกข์ของพระพุทธเจ้า ท่านทั้งหลายกำลังจะหาวิธีออกจากทุกข์ด้วยวิธีอื่นๆนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าหลายวิธีแล้วไม่พ้น แต่เดินตามที่พระเจ้าทรงสอนเนี่ยหลุดพ้นอย่างแน่นอน อะไรก็ตามเกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ก็เห็นเพียงสักว่าเห็นเท่านั้น ไม่ได้มีเราไม่ได้มีความพอใจอยู่ตรงนั้น ทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆเนี่ยเราจะพ้นจากทุกข์ แต่ทุกวันที่เราไม่พ้นจากทุกข์เพราะเราไม่ว่าอะไรมาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายแล้ว มีเราอยู่ตรงนั้นหรือมีสุขทุกข์อยู่ตรงนั้นเมื่อมีสุขทุกข์อยู่ตรงนั้นอันนั้นแหละคือทุกข์นะ เพราะทุกข์ตัวตัวทุกข์ที่แท้จริงคือความพอใจ พอใจก็เป็นทุกข์ไม่พอใจก็เป็นทุกข์อันเนี้ยเป็นทุกขสัจในอริยสัจสี่ ฉะนั้นพระเจ้าทรงสอนเรื่องทุกข์ ประเด็นของทุกข์ให้ชัดเลยว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การเจ็บเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์เนี่ย การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ว่าโดยย่อแล้วการยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าเนี่ย มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นก้อนของทุกข์ แต่เมื่อได้ฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วทรงละความพอใจวางความพอใจในรูปเวทนาสัญญาสังขารนั้นเสีย ก็จะพ้นจากทุกข์อย่างเงี้ย เนี่ยออกจากทุกข์แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าหากไม่ได้ฝึก แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเพราะว่าเมื่อกายนี้ มันแก่แล้วมันเฒ่าแล้วไปไหนไม่ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูก ไปจนถึงกายแข้งขาทั้งหลายเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยวางอ่ะ ให้ตัดขาทิ้งความหมายคนบางคนก็ต้องตัดขาทิ้ง ก็ไม่ได้สนใจว่าขาใครขาเราแล้วเพราะว่าขามันใช้งานไม่ได้ก็ต้องตัดทิ้งอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็วางความพอใจที่จะมีขา ความทุกข์ก็หายไปแต่ทุกข์ตัวอื่นก็มีขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย นั้นทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกิดจากความไม่รู้ของเราแล้วก็ เราก็ไปยึดถือยึดมั่นไว้และในที่สุด ทุกข์นั้นก็ขบกัดตัวเรา ขบกัดจากการยึดถือนั่นแหละ ไม่ว่าเราจะมีอะไรแล้วเราเอาจิตไปเกี่ยวข้องยึดถือว่าเป็นของเรามันเป็นทุกข์ทั้งหมด แต่เรามีเพียงเพื่อเป็นเครื่องมือเหมือนเรามีรถ เป็นเครื่องมือพาไปนั่นไปนี่เนี่ย ทุกข์ก็จะไม่มาก แต่ถ้าไปทุกข์ว่านี่เป็นรถของเราเข้ามาอีก อันนั้นน่ะมันก็จะทุกข์ตามมาอีกซึ่งมันก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมนั่นแหละสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอย่างเงี้ย สรุปความว่าพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักทุกข์ก่อน สิ่งใดก็ตามถ้าเราไปยึดถือ นะซึ่งเป็นความเพลินความพอใจความยึดมั่นถือมั่นมันเป็นความทุกข์ เมื่อไรก็ตามเราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นมันเป็นการพ้นทุกข์นะฮะ ฉะนั้นคนอื่นไปปล่อยให้ไม่ได้หรอกต้องตัวของผู้นั้นเนี่ยปล่อยเองอย่างเงี้ย <coughs> ไม่ว่าจะทุกข์กับอะไรเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งถ้าผู้นั้น ได้เข้าใจหลักความจริงและปล่อยวางเขาจะพ้นทุกข์ และจะเดินตามธรรมที่พุทธเจ้าทรงสอน เขาจะพบสุคติเป็นที่ไปอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามา วันนี้มีโยมอิทธิพลคำพาได้โพสต์เข้ามานะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ เจริญในธรรมก็หมายความว่าเข้าใจธรรมะเข้าใจสภาวะทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นอย่างนี้ มันไม่มีอะไรจริงจังถาวรไม่ว่าจะป่วยเป็นโรคเป็นภัยมันก็ต้องเป็นของมันอย่างนี้ ก็สู้กันไป หายก็มีชีวิตอยู่ดำรงชีพต่อไปไม่หายก็ตาย มันก็มีเท่านี้บทละครชีวิตนี้มันไม่มีอะไรยาวกว่านี้นะฮะ เพราะเกิดมาแล้วก็ถูกล็อกสเปคให้แก่ให้เจ็บให้ตายให้พลัดพรากจากของรักของชอบใจ เมื่อเราได้ทราบได้ฟังอย่างนี้พุทธเจ้าทรงสอนว่า วางความพอใจนะวางความเพลินนะ ละตัณหานะ มันก็พ้นทุกข์แล้ว ขอเจริญพร